คลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถผ่อนถูกๆ ใช่ไหมวันนี้บุ้งกี่มีมาแนะนำนะคะ เป็น เอ็ม จี นะคะ หนึ่งจุดห้า วี ตัวท็อปเลยนะคะ ตัวนี้ราคาป้ายแดงอยู่ ห้าแสน กว่า แต่ของเราที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ผ่อน สามพัน ตลอดสัญญา เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นแล้วก็ภายในภายนอกคันนี้กันนะคะ เริ่มจากข้างหน้าเลยลูกค้าดูโลโก้ เอ็ม จี นี่ยังไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ การใช้งานนี่ไม่ได้แบบสึกหรอเลยนะคะ กระจังหน้า รังผึ้งสีดำนะคะ คันนี้จะเป็น two-tone นะลูกค้าเป็นสีเหลืองกับสีดำตัดกันนะคะ มีสติกเกอร์มาให้ติดแบบ มินิมินิเลยนะคะ น่ารัก ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก นะคะ เดิมๆจากโรงงานนะ แม็กยังไม่เป็นรอยเลยอะด้านข้างนะคะ สติกเกอร์ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ คันนี้แนะนำดูกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่กระจกมองข้างนะกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้สีดำสีเหลืองตัดกันนะ ด้านข้าง ดูลูกค้าดูชัดๆนะคะ ว่ามันไม่มีรอยเลย แม้แต่รอยขนแมวเลยนะคะ แม็กหมึกในส่วนของด้านหลังนะคะ อ่ะป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะคะ เป็นกรุงเทพเซ็นเซอร์สามจุดนะคะ ไฟไฟเบรก ติดอยู่ที่สปอยเลอร์หลังแล้วเรียบร้อยที่ปัดน้ำฝนนะคะ ใช้งานปกติ อันนี้เปิดออกมาเป็นห้องเก็บของนะคะ ด้านหลัง ใช้งานเก็บของได้พอตัวเลยนะคะ แถมยางอะไหล่มาให้เรียบร้อยนะคะน็อตไม่ขยับของจริงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารรถคันนี้กันค่ะ ภายในนะ อันนี้เป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายนะลูกค้า ส่วนคอนโซลตรงนี้นะคะ เป็นแอร์ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถดีกว่า จะได้ดูเลขไมล์ ขออนุญาต อ่ะ เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่นสองพัน เท่านั้น แถมฟังก์ชันนะคะ อันนี้ พวงมาลัยมีปุ่มควบคุมเสียงนะคะ วิทยุแอร์ใช้งานปกติเกียร์ออโต้แบรนด์ เอ็ม จี นะ ด้านหลังนะคะ เห็นไหมเป็นเบาะหนังกว้างขวางใช้งานได้โอเคเลยนะ ส่วนตัวสลูปนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่เลยกับราคาแสนเก้านี่โคตรจะคุ้มเลยนะคะ ลูกค้า ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะ อันนี้กระจกสองหน้าโอเคนะ ไฟเฟยติดหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ไปค่ะ เครื่องเดิมนะคะ คันนี้ไม่มี ตกแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ คันนี้แทบจะไม่ได้เก็บงานเลยน็อตไม่ขยับด้วย เครื่องเดิมๆนะ ฟังเสียงไม่มีดังเลยนะคะ รถ เอ็ม จี คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ผ่อน สามพัน ตลอดสัญญา ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยรีบๆเลยนะคะ คันนี้มีสลูปนะ อย่างที่บอกเป็นตัวท็อปนะคะ ขายป้ายแดงเนี่ยอยู่ ห้าแสน กว่า อ่า ส่วนคันนี้เนี่ย แค่แสนเก้า ลูกค้าท่านใดนะคะที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจสามารถสอบถามหรือทักแชทหรือโทรมาที่เบอร์นู้นเลยค่ะ ของเรานอกจากรถสวยและผ่อนถูกแล้วนะ ยังมีรับประกันสูงสุดถึง สิบ ปีเนี่ยแถมมีบริการส่งฟรีนะคะ ทั่วไทยเลยนะ ลูกค้าสนใจรีบทักแชทมานะคะ แล้วก็ฝากติดตาม มาริโอ้มอเตอร์ ทุกช่องทางนะคะ YouTube Instagram Facebook ถ้าลูกค้าสนใจนะ นอกจากผ่อนถูกแล้วยังมีบริการส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำคลิปอื่นๆนะคะ รถอื่นๆที่สวยๆ มารีวิวให้ดูกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ